สวัสดี เพื่อนพี่น้องมวลชนทั้งหลาย เราชาวบางมดนะครับมจท.ปฏิรูปประเทศไทยอยากจะขอเสียงปรบมือจากท่านหน่อยค่ะ ชาวมจท.ร่วมปฏิรูปประเทศไทยมาวันนี้ เพื่ออยากจะบอกกับทุกคนว่า เรามีใจ รักชาติเหมือนกับท่านทุกคนค่ะ และวันนี้ เราอยากจะขอให้ตัวแทนของกลุ่มมจท.ร่วมปฏิรูปประเทศไทย มาแถลงการจุดยืนในสิ่งที่ เราทั้งหลาย ต้องการที่จะให้เกิดการปฏิรูปประเทศไทยและพร้อมที่จะ ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเราทุกคนค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรนุชเกิดสินชัยคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มาอ่านแถลงการค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
แถลงการกลุ่มมจท.ร่วมปฏิรูปประเทศไทย ซึ่งประกอบด้วย บุคลากร พนักงาน อาจารย์ นักวิจัย นักศึกษา ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ได้ติดตามสถานการณ์ของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า วิกฤตการณ์ทางการเมืองอันเกิดจากรัฐบาลที่บริหารงาน โดยผิดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้ระบอบทักษิณ มีการโยกย้ายและแต่งตั้งข้าราชการ อย่างไม่เป็นธรรม แทรกแซงคุกคามองค์กรอิสระ รวมถึงการแสดงออกซึ่งการไม่ยอมรับในกระบวนการยุติธรรม เกิดการแบ่งแยกประชาชน ในการจัดสรรงบพัฒนาท้องถิ่น มีการทุจริตคอร์รัปชัน ใน วงกว้างและลึก ปล่อยปละละเลยเพิกเฉยต่อพฤติกรรมของกลุ่มบุคคลที่มีแนวคิดส่อไปในทางคิดแบ่งแยกประเทศ และท้ายสุด ต้องใช้การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือในการล้างความผิด เพื่อกลับเข้าสู่วังวนของอำนาจใหม่อีกครั้ง ได้สร้างความเสียหายแก่ประเทศอย่างใหญ่หลวงทั้งปัจจุบันและอนาคต ส่งผลให้ มวลมหาประชาชน ต้องออกมาชุมนุมต่อต้าน อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ประเทศไทย กลุ่มมจธ.ร่วมปฏิรูปประเทศไทยเล็งเห็นว่า ระบบและกลไกทางการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบันมีจุดอ่อนมากมาย เปิดทางให้ครอบครัวพวกพ้องและกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเข้ามามีอำนาจเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองส่งผลกระทบต่อความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ และทำให้การพัฒนาประเทศ ล้มเหลวในทุกๆมิติ ทั้งด้านการศึกษา การปกครองเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและพลังงาน ที่สำคัญ ส่งผลกระทบต่อความเข้มแข็ง ของชุมชน การมีรายได้เพียงพอและอยู่กินดีกินดีของประชาชน ดังนั้น กลุ่มประชาคมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ในนามมจธ.ร่วมปฏิรูปประเทศไทย จึงขอสนับสนุน และร่วมกับมวลมหาประชาชนทั่วประเทศ ในการทำให้เกิดการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง กลุ่มมจธ.ร่วมปฏิรูปประเทศไทยขอยืนยันเจตนาเจตจำนงในความต้องการเห็นการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง และจะร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับมวลมหาประชาชน เพื่อให้การปฏิรูปประเทศไทยเป็นผลสำเร็จ ท้ายสุดนี้ขอเชิญชวนบุคลากรพนักงานอาจารย์นักวิจัยนักศึกษาทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของมจธ.ร่วมกันแสดงจุดยืนอีกครั้ง โดยพบกันพรุ่งนี้ ที่หน้าร้านไข่บูติกแยกราชดำริ ตัดกับถนนสารสิน วันเสาร์ที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 8:30 น.กลุ่มมจธ.ร่วมปฏิรูปประเทศไทย 28 มีนาคม พุทธศักราช 2557
ค่ะ ก็ ทางผู้แทนของกลุ่มมจธ.ร่วมปฏิรูปประเทศไทย ได้แถลงการจุดยืนและอยากจะขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าพรุ่งนี้เราจะเดินไปด้วยกัน และท้ายนี้ เราอยากจะขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์จุปราณีริมสุวรรณ มากล่าว คำกลอนเพื่อที่จะบอกกับพี่น้องทุกคนว่าเราชาวมจธ.ร่วมปฏิรูปประเทศไทยทุกคนรัก เมืองไทยและก็รักทุกคนที่อยู่ที่นี่และที่บ้านด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยทุกคนถืออุปกรณ์พัดวีนะคะ อากาศมันร้อนเรายังทนได้ แต่ถ้า คนอื่นมาทำให้ประเทศไทยของเราร้อนเราจะทนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ดิฉันมีวันก่อนก็เคยร้อง บท โครงสีสุภาพไปแล้วนะคะวันนี้ของง่ายๆนะคะ ชูกำปั้นจากใจที่หาญกล้า เพื่อบอกว่าไม่พี่นอบระบอบทักษิณ เราต้องออกมาสู้กู้แผ่นดิน อย่าให้สิ้นชาติไทยในมือมาร 29 มีนามากันพร้อม อย่ามายอมคนผิดคิดอาจหาญ ออกมาเดินให้เห็นเป็นตำนานเพื่อลูกหลานของไทยได้จดจำ
ขอบคุณมากค่ะ จากใจของชาวมจท.ร่วมปฏิรูปประเทศไทย พรุ่งนี้เจอกันค่ะ